น้องเพลงจะไปวงใดค่ะ ก็ยังแบบว่าขอทบทวนเจ้าของแล้วก็ขอแบบว่า กลับไปเบิ่งเจ้าของว่าหม้องใดที่เพิ่นติมามันเป็นแบบใดคือน้องเพลงก็ อยากแบบว่าพัฒนาเจ้าของอยากทบทวนเจ้าของว่า ต้องฝึกหลายๆกว่านี้เด้อต้องคักกว่านี้ต้องแบบว่าต้องเข้มงวดกว่านี้นะคะ คือหนูต้องบอกกับเจ้าของเลยว่า ในเมื่อที่มันแบบว่ามีเสียงแบบว่าติมาหลายแล้วอะเราก็ต้องรับ คือหนูน่ะ รับคำติชมของทุกคนนะคะหนูก็เลย ถึงจุดนี้ไงหนูก็เลยถึงแบบว่า ขอออกลองเบิงพัฒนาลองเบิงค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หลายๆคนนะคะยังคงติดตามอยู่เช่นเคยสำหรับประเด็นของทางด้านสาวเพลงพิมลดาค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านของแพรวพราวแสงทองเองได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะขณะที่ทางด้านของสาวเพลงพิมลดานะคะได้มีการยกขันห้าค่ะมาอำลาแม่แพรวพราวนะคะกับทางด้านของผู้จัดการยุ้ยนั่นเองโดยทางด้านของแพรวพราวนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงเอาไว้ด้วยค่ะบอกว่าวันนี้เนี่ยแพรวเนี่ยมีข่าวมาแจ้งให้พี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านทราบนะคะเนื่องจากน้องเพลงเนี่ยได้เข้ามาปรึกษาค่ะและบอกเหตุผลต่างๆให้แพรวแล้วก็ผู้จัดการยุ้ยได้ฟังนะคะพร้อมคุณพ่อแล้วก็คุณย่าเราพูดคุยกันจนเข้าใจแล้วน้องคิดทบทวนหลายๆอย่างมาเป็นอย่างดีแล้วพิจารณาตัวเองมาดีแล้วน้องเพลงเนี่ยได้มีการตัดสินใจขอลาแม่แพรวนะคะลงจากวงแพรวพราวแสงทองเพื่อไปพัฒนาตัวเองให้เก่งแล้วก็ดีกว่านี้ค่ะแพรวนะคะได้พูดคุยกับน้องจนเข้าใจค่ะแล้วก็เคารพการตัดสินใจของน้องเพลงทุกประการนะคะหลังจากนี้เนี่ยแม่ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าหนูเนี่ยจะทำอะไรนะคะหรืออยู่ตรงไหนถ้าวันไหนหนูอยากกลับมาหาแม่บ้านหลังนี้เนี่ยยินดีต้อนรับหนูเสมอนะลูกหลังจากนี้ฝากแม่แม่พี่พี่ FC นะคะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะอย่าดราม่ากันเลยให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนหรืออนาคตจะไปอยู่วงไหนหรือทำอะไรฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะซึ่งงานนี้คุณผู้ชมค่ะทางด้านของเพลงพิมลดาเองนะคะก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงค่ะถึงเหตุที่ต้องลาจากวงแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการเผยกลางไลฟ์ละค่ะว่าที่ผ่านมานะคะได้รับ feedback จากแฟนเพลงเนี่ยมาโดยตลอดค่ะทั้งเรื่องเสียงร้องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าไม่เหมาะสมหรือว่ายังไม่ดีพอนั่นเองซึ่งทุกครั้งที่มีการไลฟ์สดค่ะก็มักจะเจอคอมเมนต์ลักษณะนี้อยู่เสมอทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกหนักใจนะคะรวมถึงผู้บริหารวงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นกันโดยเหตุนี้เนี่ยเพลงพิมลดานะคะจึงตัดสินใจขอลาวงค่ะเพื่อให้โอกาสตัวเองได้กลับไปพัฒนาศักยภาพให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมนะคะพร้อมย้ำค่ะว่ายังคงไม่ขอเปิดเผยชัดเจนว่าจะย้ายไปอยู่กับคณะหมอลำใดต่อไปนั่นเองโดยล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของช่องอมรินทร์ทีวีนะคะได้มีการไปสัมภาษณ์ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะหรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณนั่นเองซึ่งก่อนหน้าที่ทางด้านของเพลงพิมลดานะคะจะมาอยู่กับวงแพรวพราวแสงทองเพลงพิมลดานั้นก็เคยอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาก่อนหน้านี้นั่นเองค่ะคุณผู้ชม โดยหลังจากที่มีข่าวทางด้านของเพลงพิมพ์ลดานะคะได้มีการออกจากวงแพรวพราวแสงทองไปแล้วนั้นค่ะทางด้านของพี่นักข่าวค่ะได้มีการสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะว่าล่าสุดเนี่ยน้องเพลงประกาศขอลาออกจากแพรวพราวแล้วนะคะถ้าเขามาสมัครกับโตเกียวมิวสิกจะรับไหมนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ตอบค่ะว่าอ๋อก็คงไม่รับนะครับก็ขออนุญาตจะบอกว่าอาจจะยังนะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นการเปิดใจครั้งแรกนะคะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองที่ออกมาพูดถึงทางด้านของเพลงพิมพ์ลดาละค่ะ